หารู้ไหมตอนนี้ผมอัดไปแล้ว ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Roblox เดี๋ยวขอดูก่อนว่าผมปิดไหม อ๋อทำไม ยินดีด้วยเราอัดแล้ว วิดีโอหกร้อยลง วิดีโอหกร้อยฮะทำวิดีโอหกร้อย คืออะไรวะเพื่อน คือเรา ยินดีด้วยเราอ่านแล้ว แล้วเขาก็พิมพ์มาก่อนนะ ผมงงเฮ้ยเออเลิกขึ้นสมองเลย กำลังขึ้นสมกำลังเออฟังเพลงกำลังร้องเพลง Everybody อยู่ดีเขาโผล่มาในทีมตกใจเลย โอเคนะฮะเขาอยู่ตรงไหนเนี่ยเฮ้ยอยู่ไหนเฮ้ย อืมเฮ้ยมันอยู่ไหนเนี่ยเฮ้ยต้องใครต้องว้าไปไหนเลยล่ะ อืมเลยมันนะ มัน ลงวิดีโอทำเย่ ลงวิดีโอ ไหนวิดีโอ อัดไปแล้ว โอนไปแล้ว วิดีโอ โอนแล้ว โอนแล้วคืออะไรวะเพื่อนฉันขอถามกันคำว่า โอแล้วเนี่ยโอไปแล้ว วิดีโอไปแล้ว ลง ลงหมายทำวิดีโอไปแล้วอ๋อ โอเคโอเคได้ได้ได้ โอเค โอเค โอ้ไหนทุกคนดูที่น้องผมทำอะไรอยู่
ไม่ได้เกมนี้
เกมอะไรถามก่อนในเกมเนี้ย แป๊บ ไม่นานไม่อะไรเนี่ยแป๊บ แปลก อ๋อเขาบอกว่าแปลก
ว่าแล้ว
แปลก ออกไว้
อู้จี มาเร็ว
อาบน้ำมั่งไป ไปอาบน้ำได้แล้วไป เมื่อวานก็ไม่ได้อาบ
อ่านอยู่อ่ะ
โกหกขอให้ฟ้าผ่าตาย
ก็จริงอ่ะอ่านอยู่ น่ะ
อะไร
ก็อ่านอยู่เดี๋ยวค่อยแบบ เดี๋ยวอ่านผมต้องเป่าเลยแล้วกันอืมคัดช่วงนี้ออก ฮัลโหลโอเคเพื่อนนายนายสรุปยังไง ผมร้องเพลงอยู่ดีๆผมประดิษฐ์ประต่อเรื่องไม่ค่อยเก่ง แต่ที่แรกตอนนี้ผมจะเที่ยวไม่ได้มาแล้ว อะไรอะมากี่มาที่ Toilet City โอ้ผมรู้ว่า Toilet City อยู่ทางไหน ผมเคยไปบ่อยผมวิ่งผ่าน นู่นนู่น City เดี๋ยวมา อืม ช่วงนี้ โอเคเข้าไปเลยนะวุ้ย โอ้ ไอ้ยาว่าตกใจลืมหมดเลย
ไม่
ว่าทำไมครับนะครับคลิปนี้อาจจะสั้นนิดหน่อยนะผมต้องแบบน้ำนะ แล้วเดี๋ยวเพื่อนเอาไว้เจอกันใหม่นะเดี๋ยวฉันลงเลยตอนจะอาบน้ำเสร็จลาก่อน see you again แปะแปะปิ้ว บาบาโบ